อ้าว วันนี้อเล็กไม่ไปทำงานเหรอ
สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะ วันนี้อเล็กไม่ไปค่ะ แกขอพักบ้างทำงานมาเยอะแล้ว
ก็ดีก็ดีสวนผลไม้ไม่มีอะไรให้ดูนักหรอก
ว่าแต่คุณป้าจะไปไหนล่ะคะ
อ๋อ ว่าจะตลาดน่ะ ไปก่อนนะไว้เจอกัน
ไว้เจอกันครับ
ไว้เจอกันค่ะ
มึงยกของลงมาดิ กูจะเข้าบ้านนอนแล้ววะ
ได้เดี๋ยวกูยกตามไป
อ้าว ป้ากับเด็กแง่มาทำอะไรอยู่แถวนี้ล่ะ
ที่นี่บ้านผม ผมจะทำอะไรก็ได้
ตกงานแล้วไม่มีงานจะกินนะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะเตอร์ เราเองก็ลองใช้เงินให้น้อยลงดูดีไหม
ไม่ต้องคุยกับมันหรอกครับพี่ คนแบบนี้ต้องเจอความลำบากก่อนถึงจะรู้สึก
เฮ้ยมึงว่าใครวะ
จะใครซะอีกอ่ะ
อย่าทะเลาะกันสิ
แล้วป้ามายุ่งอะไรด้วย เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
พูดจาให้มันดีๆหน่อย อย่ามาลามปามผู้ใหญ่แบบนี้นะ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยไอเด็กแง่
เออกูว่าเราไปกันเถอะวะ เรามีงานต้องทำนะเว้ย
เฮ้ย
ตาพวกมึงหูลูกใช่ไหม
เอาอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ดีกว่า
เตอร์กูว่ามึงพอเหอะมึงซื้อเยอะมากเลยนะ
มึงกูซื้ออะไรก็ได้ปะ
แต่ว่า
กูปากหาอะไรมากินดิกูหิวแล้ววะ
อืม ได้
วันนี้เราได้ของน่ากินมาจากตลาดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
นั่นสิ เรายังใช้เงินไม่ถึง500 บาทเลย เพราะงั้นถึงเราจะไม่จนเราก็ต้องรู้จักประหยัดนะ
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับขอตังค์กินข้าวหน่อยครับช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
เราแบ่งของที่
ขอตังค์กินข้าวหน่อยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วย
เราซื้อมาให้เขาดีไหม
ก็ดีเลยครับพี่
ครับ ขอบคุณครับ
ไอเตอร์ไอเตอร์บริษัทหุ้นกูกำลังจะตกเลยกำลังจะล้มละลายด้วย ช่วยกูหน่อยดีวะ
มันไม่ใช่เรื่องที่กูต้องช่วยมึงสักหน่อย
อะไรวะไหนมึงบอกว่าเป็นเพื่อนกันไง
กูเคยมองเป็นเพื่อนด้วยเหรอวะ
อืม ทำไมมึงพูดจาหมาๆแบบนี้วะ
ก็ตามนั้นแหละ
อะไรวะ คุยกันให้รู้เรื่องก่อนดิ
ไม่คุยเข้าบ้านแม่บ้านลากตัวมันออกไป
อะไรวะ คุยกันให้รู้เรื่องก่อนดิวะ แม่ง
เอาเอ็นทำไมไปนั่งที่พื้นล่ะ
เอาพี่อลิสกับอเล็ก หนูโดนไล่ออกมาค่ะ
เอ้าทะเลาะกันเหรอ
ก็ประมาณนั้นนะคะมีเรื่องที่บริษัทนิดหน่อยแล้วก็ ขอให้เขาช่วยเขาก็ไม่ค่อยช่วยอะค่ะ
งั้นให้เราช่วยไหม
ฮะจริงเหรอ
เรื่องเงินน่ะเธอไม่ใช่คนเลวร้ายหรอกถ้าเกิดมีเงินเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืนก็ได้
จริงเหรอขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉัน นางสาวธมวรรณเทพประสิทธิ์ ในวันศุกร์ที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2567 ในวันนี้ ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นที่รับการพูดถึง และถูกจับตามองในขณะนี้ ว่าด้วยเรื่องบริษัทของคุณเตอร์ ที่ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องธุรกิจที่กำลังจะล้มละลายค่ะ ซึ่งจากข้อมูลที่ดิฉันได้รับมานะคะ ต้นตอสาเหตุเกิดจาก พ่อของคุณเตอร์ ได้นำเงินของทางบริษัท ไปเล่นการพนันจนติดหนี้อย่างมหาศาล จนทำให้ไม่สามารถชำระหนี้ที่ติดไว้ได้ค่ะ และอีกสาเหตุหนึ่ง ที่อาจจะทำให้ธุรกิจของคุณเตอร์ล้มละลายได้เลยก็คือ คุณเตอร์ได้ตัดขาดกับคุณเอ็ม ผู้ที่เป็นเจ้าของบริษัท ที่เคยทำสัญญาร่วมธุรกิจกันไว้ค่ะ ดิฉัน นางสาวธมวรรณเทพประสิทธิ์ ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณค่ะ
เอ็นเอ็นเอ็นช่วยเราหน่อยดิ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
บริษัทเราล้มละลายอ่ะพ่อเอาเงินไปใช้จนหมดเลย
อืม
เดี๋ยวสิเราเป็นเพื่อนกันไง
ไม่อ่ะที่ตอนนั้นกูมีปัญหามึงยังไม่ช่วยกูเลย
เอ็น โถ่เอ้ย
ขอบคุณพี่อลิสและอเล็กมากๆเลยนะคะที่ช่วยหนูไว้ ถ้าไม่ได้ทั้งสองคนหนูคงแย่แน่ๆ
ไม่เป็นไรหรอกถือว่าช่วยกัน
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ผลการกระทำและข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ การดูถูกคนอื่นไม่เพียงแต่ทำร้ายผู้อื่นอย่างเดียว แต่ยังส่งผลกลับมาทำร้ายตัวเราเองในอนาคตหรือภายหลัง มิตรภาพที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่การเหยียดหยามหรือสร้างความเหนือกว่า แต่คือการช่วยเหลือ กันและกันและสนับสนุนกันในยามลำบาก ความเคารพซึ่งกันและกันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราได้รับความเคารพกลับมานั่นเองค่ะ
เร็ว
แต่แรกแล้ว
เอาใหม่เลยรอเลย เอาถือค้างไว้เร็วรอไปนะรอรอเร็วค้างไว้หนึ่ง